กอันนี้นะ
อืม
โอ้ ทางนี้ก็ไปเรื่อยๆ
อืม
จนจุบ้านนาท่อนพู้โอ้จนจุบ้านนาญ้อพู้ป้าดอนนี้แฮ่งคักเหือสะลึอยู่สูโอ้ นี่จังว่าเขาพัฒนาเนาะ
อืม
พู้ไฟฮอดทุ่งนาโอ้ยยะ แบบนี้ จังว่านักพัฒนาของแท้
ฮอด ฮอดไร่นาแล้วก็บ่ดี
มันโซลาร์เซลล์นะ
โอ้ โซลาร์เพิ่นก็คะแนนมันได้เนาะน่ะลอย
เออ
โอ
มันแบบ
้
ถ่ายนี่
ถ่ายแล้วนี่คักปานเลอนี่ น้ำไหลไฟสว่างหนทางดี โอ้ เพิ่นเฮ็ดได้คือเขาบ่บ้านเขา ทุ่งนาก็ยังมีหลอดไฟจนสุดทาง โอ้ มันบ่ได้เป็นตาย้านแหล้วขับรถยามกลางค่ำกลางคืนอันนี้เนาะ เออ อหลีใดโอ้
ยานขี้ยะนี่แหละ
ย้าน เออ ย้านอยู่อันน่ะ อันอื่นซะมีย้านแล้วไฟสะงกสะเงก
ย้านแต่เฮานี่ล่ะสิอดค่ามันบ่ได้ครับ
โอ้ยอย่าๆๆ <laughs>
ว่าพื้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาผู้หนึ่งผู้เดียวหันโอ้ย
เออ
เก่งแต่แท้
โอ้ เบิ่งดู อ้าโต จุบ้านนาญ้อเลยบ่นี่
ก็ไปเรื่อย
อ๋อ
ถามว่าข้อยก็มากินนี่มาเจ้า
ข้อยก็มานำกันกับเจ้านี่แหละติ
เออ อืม
ป๊าโต บ้านเขาคือคักแท้อันนี้
ฮอดฮอดดอนอันบ้านน้อยบ่อนเฮือนคนอยู่อ้อเยาะอ้อแยะนั่นล่ะบ่ฮะ
ฮะ
บ่อนมันสิมีเฮือนคนอยู่ว่างกลางๆทางนะเฮามา
ๆยัง
อะเยาะอะแยะหายัง โอ้ ไปเรื่อยๆว่ะ
นั่น
เบิ่งขับรถเพิ่นเด้อจักนาทีเด้อนี่ ตั้งเวลาอยู่เดะนี่ หนึ่งนาทีกว่าแล้ว มันสิฮอดบ้านนาญ้อจัก จักนาที
ทางก็แบบนี้เบิ่งทาง
ทางก็แบบนี้เนาะ
ทางบ่ตะไกลเด้พาแม่นหยัง
โอ้ย
ปูนมันรอดเบิดล่ะ
เอ้ย ปูนบ่มีเฮ้ย มีแต่หมากขี้หินเนาะ อันนี้เพิ่นเบิ่งดู ฮอดเซอแล้ว จุดปุดฮอดหน้าเพ้ออันนี้ ฮะ หน้าเพ้อหน้าลอย
ว่างล้อรถค่อยหลุดแถวๆนี้บ่
แม่นหั้นแหล้ว
บิดไปนี่หน่อยหนึ่งฮะ
โอ้ อบต.บ้านนางามเอ็ดมาบาดนี้มันจั่งสิจุกันเนาะ
เออ
เพราะว่ามันเป็นคนละตำบลแม่นบ่ อันนี้อีกตำบลหนึ่ง โอ้โฮ อีกตำบลหนึ่งนะคะ ตำบลโพนแพงนี่คือไฟฟ้าสุดจุดปุดเลยกับหนทางพี่น้องเอ้ย คักบ่
ทางดี
อันนี้เป็นตำบลนางามค่ะบ้านนาญ้อดูสิ น่ะแม่นอหลีป้ายหั้นนะลอยหั้นเดะ ป้ายหะ
ฮอดหน้าไอ้คิดเลย
เออ อันนี้มันเป็นเขตตำบลนางามเนาะ หั้นเดะ แม่นอหลี
อย่างแขก
อันนี้จังไงก็ฮอดคอนกรีตคือกันเลยเขาก็ดี
เขาก็เอ็ดมาแหละเนาะ เอ็ดไฟออกไปแหละคือบ้านโพนแพงหั้นเนาะ โอ้
เด้ถ้าเขาจีบเขาก็ได้
โอ้ หลอนแล้วงานนี้
เออบ่แม่นเนาะ
เขตตำบลนางามหลอนเลยโอ้
ยังมีฮอด
โอ้
มันสิมีอยู่คอนกรีตนะคือคืออัน
หั้นเดะ หั้นเดะ หาคอยเห็นอยู่ค่ะเออ
นั่นแน่ๆ
หั้นเดะ แนมเห็นแล้วค่ะ
มีแม่น
มีแม่นบ่
บ่แม่นนี่บ่
ยังมีแม่นอยู่
แม่น เออบ่แม่น
คือไกลแท้ตำบลนางามนี่ซะ บ่แม่น
คือจะฮอดบ้านเขาได้จังได
โอ้ย
เออของบ้านเขามันก็แล้วแต่พื้นที่กว้างพื้นที่เกิดพื้นที่เขากว้างเขาก็พัฒนาไปหลายทางเด้
โอ้ เห็นบ่ โน่นๆ อันนั้นก็มีแม่นอี
อืม
ป๊าดโธ่
มันจะฮอดบ้านคนนี้แหละ
เออ
โอ้เขาเรามีหัวหมดเลยคุมื้อนี้เนาะ
เออ ตะกี้บ่มีหัวเนาะน่ะลอยเนาะ
อืม
มาเอาขี้หมูหั้นเนาะ
เอามาขี้ขี้หมูแล้วบ่มีหัว
บ่มีขี้หมูแล้วเดี๋ยวนี้
เขาก็เจ๊งละ
อืม